กราบเรียนท่านยรรยง วุฒิศิริศาสตร์ท่านประธานกิตติมศักดิ์สมาคมพ่อค้าจังหวัดสุโขทัย ท่านธงชัยกฤษณาโยธินนายกสมาคมพ่อค้าจังหวัดสุโขทัย ท่านสามัญรักบริสุทธิศรีนายกเทศมนตรีเมืองสุโขทัยธานี ท่านมานิตตุ้มบุตรประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านและที่สำคัญยิ่งท่านประธานศาลเจ้าปุงเถ่ากงม่าท่านสมคิดอมรเสถียรพงษ์และคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันมีความชื่นชมยินดีแล้วก็ประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ในวันนี้นั้นได้เห็นพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวต่างชาติทั้งอำเภอเมืองต่างอำเภอและทราบว่ามีมาจากต่างจังหวัดด้วยได้มาร่วมงานแสดงศิลปวัฒนธรรมจีนในงานแห่เจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างคับคั่งในค่ำของคืนวันนี้ณสี่แยกกลางเมืองสุโขทัยธานีนับว่าเป็นครั้งที่สำคัญยิ่งกว่าทุกๆครั้งทุกๆปีที่ผ่านมา ขอชื่นชมการแสดงทุกชุดซึ่งทราบว่าในปีนี้ได้หลอมรวมพลังของชาวสุโขทัยไม่ว่าจะเป็นจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยสถาบันการพละศึกษาพี่น้องที่อยู่ในอำเภอเมืองตลอดจนเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิร่วมมิตรและหลายๆคณะที่แสดงในวันนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวสุโขทัยทั้งสิ้นขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงทุกคนค่ะ ที่สำคัญยิ่งมหามงคลเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเชิดสิงโตนะคะการแห่แล้วการแสดงเล่าโก มีส่วนหนึ่งนะคะที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยได้ร่วมพิธีเมื่อสักครู่นี้ได้มอบส้มให้กับสิงโต ปรากฏว่านะคะสิงโตใหญ่สองตัวได้มอบคืนส้มมาให้สองผลค่ะ นะคะนายกนะคะคิดว่านี่แหละค่ะคือมหามงคลที่บอกว่าปีนี้พวกเราชาวสุโขทัยร่ำรวยเหลือกินเหลือใช้จริงไหมคะ ค่ะขอเสียงปรบมือของคนที่กำลังจะร่ำรวยหน่อยค่ะใครกำลังจะรวยยกปรบมือค่ะ ใครรวยแล้วก็ปรบมือค่ะ ใครเป็นมหาเศรษฐีและอัครมหาเศรษฐีขอให้ปรบมือให้ดังยิ่งขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะคนสุโขทัยกำลังจะร่ำรวยนะคะแล้วก็รวยยิ่งขึ้นเพราะเราร่วมมือร่วมใจทุกกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในค่ำคืนวันนี้วัฒนธรรมจีนที่คณะกรรมการศาลเจ้าปุงเถ่ากงศาลเจ้าปุงเถ่าม่าได้จัดมาแสดงยิ่งใหญ่สมบารมีเป็นอย่างยิ่งปุงเถ่ากงปุงเถ่าม่าเป็นเทพเจ้าบรรพบุรุษชาวจีนที่เปี่ยมด้วย พระคุณเป็นอย่างยิ่งเปี่ยมด้วยบารมีปกครองชุมชนท้องถิ่นได้อย่างร่วมมือร่วมใจจนทำให้สืบสานประเพณีและมีศาลศาลเจ้าปุงเถ่ากงม่าอยู่หลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยแต่ที่สำคัญที่สุดในจังหวัดสุโขทัยจัดได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็สักการะต่อเนื่องมาหลายสิบปีนับเป็นมหามงคลเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ดิฉันขอนำความประทับใจและความปรารถนาดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดสุโขทัยซึ่งวันนี้ติดภารกิจมาไม่ได้นั่นก็คือพระท่านสมศักดิ์เทพสุทินอดีตรองนายกรัฐมนตรีและพระท่านอนงวรรณเทพสุทินอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมฝากความประทับใจและฝากความห่วงใยมาถึงพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยทุกคนค่ะ สำหรับการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้เมื่อสักครู่คณะกรรมการบอกว่าเป็นแค่แค่เพียงการเริ่มต้นวันนี้ยังมีอีกหลายกิจกรรมพิธีที่เป็นความยิ่งใหญ่อลังการเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นการแสดงในส่วนของสิงโต ในส่วนของอังกอร์ในส่วนของมังกรทองและที่สำคัญยิ่งการแสดงแสงเสียงที่บอกประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าปุงเถ่ากงม่าประวัติของเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนั้นค่ำคืนนี้เราจะอยู่ร่วมเฉลิมฉลองกันจนกว่างานจะแล้วเสร็จและในวันพรุ่งนี้ก็เป็นมหามงคลอีกหนึ่งวันที่พี่น้องทุกท่านจะได้รับบารมีแห่งศาลเจ้าปุงเถ่ากงม่าอย่างทั่วถึงณโอกาสนี้ดิฉันขอแสดงความชื่นชมคณะกรรมการทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานท่านสมคิดอมรเสถียรพงศ์และคณะกรรมการทุกคนที่ได้ดำเนินการร่วมมือร่วมใจกับพี่น้องชาวตลาดรวมทั้งในทุกภาคส่วนทำให้งานในวันนี้ลุล่วงและก็เกิดผลสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ขอพลานิสงส์และบารมีแห่งศาลเจ้าปุงเถ่ากงม่าเจ้าพ่อกวนอูและเจ้าแม่กวนอิมตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถืออาราธนาอภิบาลประทานพรทุกท่านให้เจริญร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีสีสุขและประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ตลอดไปบัดนี้ได้เวลาอันสมควรดิฉันขอเปิดงานฉลองเทศกาลแห่เจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในค่ำคืนนี้ณบัดนี้ค่ะ
ครับ โลโลเดี๋ยวสักครู่นะครับก่อนที่ท่านนายกจะทำพิธีตีผางเพื่อเปิดงานในคืนนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะมีความภูมิใจนะครับที่ได้สนับสนุน งบประมาณในการจัดแห่เจ้าในปีนี้นะครับโดยการมอบเช็คนะครับเป็นเช็คเงินสดนะครับจำนวนเงิน แปดแสนสามหมื่น บาทนะครับให้กับประธานศาลเจ้าปึงเถากงมาเพื่อใช้ในกิจกรรมในปีนี้ครับ ขอเชิญทุกท่านปรบมือด้วยครับ แปดแสนสามหมื่นบาทนะครับ แปดแสนสามหมื่นบาทนะ ที่ใช้ในกิจกรรม นะทั้งสองวัน ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประธานในพิธีทำพิธีตีผางสามครั้งเพื่อเปิด การแสดงในค่ำคืนนี้นะครับอันนี้เป็นการเปิดในการแสดงค่ำคืนนี้นะครับ
ปีใหม่ให้สมปรารถนาในสิ่งที่หวัง ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรือง ปีใหม่ให้ร่ำรวยเงินทอง หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า